คือเท่าที่ผมไปดูนะว่าของขวัญวันวาเลนไทน์เนี่ย
ครับผม
จากดอกไม้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีช็อกโกแลตเท่านั้นแหละที่จะทดแทนได้เพราะเขาบอกว่าถ้าให้ดอกไม้เนี่ยให้ความหมายของการบอกรักได้ดีที่สุดฮิตที่สุดนะแต่ช็อกโกแลตเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและมิตรภาพผู้ที่ชอบมอบช็อกโกแลตเป็นของขวัญแก่ผู้อื่นแสดงว่าเป็นคนอารมณ์ดี
ครับผม
อืม
ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีไม่มีเล่ห์เหลี่ยมพิษภัยกับใครแม้ว่าจะดูเป็นคนเรียบๆง่ายๆชอบสนุกสนานแต่ก็มีความรับผิดชอบสูงมีน้ำใจเจ้าชู้แต่ว่าไม่หลายใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบโจทย์ได้นะ
<laughs> อ่า
ได้ครับผมเพราะว่าแล้วเขายังสื่อสารเป็นคำพูดที่เราที่เราต้องการให้มากกว่าในข้อ
อ่า
อืม
ในในในตัวคุณสมบัติของเขาเองอยู่แล้วด้วยนะครับผม
ค่ะ อื
อืม
ม ปรากฏว่าช่วง เอส เอ็ม เอส ของเราคุณผู้ชมชอบช่วง เอส เอ็ม อี Showcase มาก อาจจะในความหลากหลาย
ใช่
ครับผม
ในประเด็นที่เราสอบถามความคิดเห็นเรื่องของการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารรถร่วมประจำทางอีกหนึ่งบาท ซึ่งจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะคัดสรรเอาเป็นตอบประเด็นนั้นนะอาจารย์แต่ชมไม่เอานะแต่เรา
ครับ อ่า ชมไม่เอาใช่ไหมชมช็อกโกแลตนี่ไม่เอาใช่ไหม
ชมช็อกโกแลตไม่เอา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวทางด้านของคุณกิติก็จะมอบของที่ระลึกไว้จำนวนสามรางวัล เดี๋ยวเราคัดสรรความคิดเห็นที่เกี่ยวเนื่องกับการปรับขึ้นนะฮะราคาค่าโดยสาร
เดี๋ยวถามอีกนิดหนึ่งในแปดปีเนี่ยปรับราคาคิดในปริมาตรเดียวกันเนี่ยขึ้นกี่ครั้งแปด
ยังไม่เคยขึ้นเลยครับผม
ยังไม่เคยขึ้นแล้
อืม
แล้วก็
วจะมาขึ้นตอนนี้ไหม
แล้วก็ไม่มีนโยบายที่จะขึ้นด้วยนะครับ
อ่
น่
ผม
า
า
<laughs>
<laughs> ขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญของเราคุณกิติ กิติลดากุลเจ้าของ ABC Chocolate นะคะ วันนี้แขกรับเชิญอาจารย์สุขุม ดิฉันสุภาวดีลาคุณผู้ชมไปก่อน เวลาเดียวกันนี้ของพรุ่งนี้ที่นี่ไทยทีวีกับคุยข่าว สิบโมงยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมพร้อมกับประกาศรายชื่อผู้จะได้รับของรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ